วันนี้จะพาไปรู้จักกับพระแม่สุรัสวดี เทวีแห่งปัญญาและการสร้างสรรค์ พระองค์ยังเป็นผู้สร้างบทสวดมนต์บทแรกในโลก พระแม่สุรัสวดี เทวีแห่งสรรพความรู้ ศิลปะและการดนตรี และยังเป็นชายาแห่งพระพรหมผู้สร้างโลก พระแม่สุรัสวดี พระองค์ประทับอยู่ในวิมานณสวรรค์ชั้นพรหมหรือพรหมโลก พระองค์นั้นเป็นสาวงามที่มักจะสวมฉลองพระองค์สีขาวอยู่เสมอ และมักจะทรงพิณ ในศิลปะอินเดียมักจะทำเทวรูปให้มีสี่กร ในพระหัตถ์ทั้งสองของพระองค์นั้นถือเครื่องดนตรีของอินเดียที่ชื่อว่าวีณา เป็นสัญลักษณ์ของศิลปะและการดนตรี พระหัตถ์ที่สามถือคัมภีร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาความรู้และการศึกษา ในพระหัตถ์ที่สี่ยังถือสร้อยประคำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการสวดภาวนาไว้อีกด้วย พระแม่สุรัสวดี ประทับอยู่บนดอกบัวสีขาว มีพาหนะเป็นหงส์หรือนกยูงอยู่เคียงข้าง การกำเนิดของพระแม่สุรัสวดี แบ่งออกเป็นสองความเชื่อ ความเชื่อที่หนึ่ง ทรงเป็นพระธิดาของพระทักษะและนางประสูติ ความเชื่อที่สอง พระกฤษณะคือผู้สร้างพระแม่สุรัสวดี และคัมภีร์พระเวทขึ้นมาพร้อมกันจากจิตใจของพระองค์ พระแม่สุรัสวดีจึงเปรียบเสมือนครูอาจารย์ พระองค์คือเทวีแห่งสรรพความรู้ทั้งหลาย พระองค์คือสัญลักษณ์แห่งงานศิลปะทุกแขนง ทั้งการวาดเขียน การดนตรี อักษรศาสตร์ การแต่งตำรางานเขียนต่างๆ และพระองค์ก็ยังเป็นผู้ให้กำเนิดอักขระของอินเดีย นั่นก็คืออักษรเทวนาคี และการกำเนิดอักษรของอินเดียนั้น พระองค์จึงถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดบทสวดมนต์บทแรกของจักรวาล นอกจากวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ แพทยศาสตร์ ครุศาสตร์แล้ว ผู้ที่สมควรบูชาพระแม่สุรัสวดีนั้น ก็ยังมีสายวิชาอาชีพศิลปะ งานเขียน การแต่งเพลง การดนตรีทุกแขนง ตลอดจนสายนิเทศศาสตร์ นักเขียน นักข่าว นักพูด นักบรรยาย จริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าครอบคลุมแทบทุกสายอาชีพเลยทีเดียว พระองค์ทรงโปรดการแสดงดนตรี การบรรเลงบทเพลง การร้องเพลงถวาย การอ่านบทกวีถวาย ผู้ใดบูชาพระองค์ก็นิยมเปิดเพลงหรือบรรเลงดนตรีที่มีท่วงทำนองปราณีตงดงามถวายแด่พระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทใด พระองค์ก็ทรงโปรดแทบทั้งนั้น ผู้คนนับถือพระแม่สุรัสวดีเป็นเทพีแห่งเวทมนต์คาถาและการประกอบพิธีกรรม ฉะนั้นหากการประกอบพิธีบูชาเทพหรือเทวดาใดๆ ถ้าอัญเชิญพระพิฆเนศเป็นเทพองค์แรก ก็จะทำให้พิธีนั้นเกิดสิริมงคล และถ้าอัญเชิญพระแม่สุรัสวดีร่วมด้วย ก็ย่อมบันดาลให้การสวดมนต์และการประกอบพิธีกรรมทุกขั้นตอนนั้น ดำเนินไปอย่างศักดิ์สิทธิ์ มีพลังเข้มข้น และมีประสิทธิภาพสูงสุด แท่นบูชาหรือหิ้งบูชาพระแม่สุรัสวดี ควรปูด้วยผ้าสีขาวหรือสีเหลือง สามารถใช้ผ้าลายดอกไม้ก็ได้ ลายดอกไม้ที่พระองค์ทรงโปรดก็คือ ดอกดาวเรือง ดอกบัว ดอกมะลิ เครื่องหอมที่จะใช้วางหรือจุดถวายนั้นนะคะ กลิ่นที่แนะนำก็คือกลิ่นแก่นจันทน์ ไม้จันทน์ กลิ่นกฤษณะ กลิ่นดอกบัว กลิ่นมะลิ การถวายขนมก็ดังเช่นเทพองค์อื่นๆค่ะ คือขนมรสหวานมีกลิ่นหอม ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ สำหรับผลไม้ที่ใช้ถวายก็ได้ทุกชนิดเลยค่ะ แต่แนะนำให้ถวายมะพร้าว เนื่องจากมะพร้าวถือว่าเป็นผลไม้ที่อยู่สูง มีความสะอาดบริสุทธิ์ และผลไม้ที่ผู้คนนิยมนำไปถวายก็มีกล้วย ส้ม เงาะ อ้อย มะม่วงสุก แอปเปิ้ล มะละกอ เป็นต้น สำหรับใครที่อยากจะสวดมนต์บูชาองค์พระแม่นะคะ ก็สามารถสวดมนต์บูชาได้ตามนี้เลยค่ะ